สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการมหะสะระตะ เพราะโลกใบนี้มีเรื่องราวมากมายที่น่าไปสอดรู้สอดเห็นและรายการของเราจะพาไปสอดเรื่องราวใกล้ตัวนะครับที่เกี่ยวกับหัวของเราเนี่ยนะครับนั่นก็คือทรงผมใช่แล้วนะครับเรื่องราวที่เราจะพูดถึงนี้เกี่ยวกับเรื่องผมผมนั่นเองนะฮะเพราะว่าคนที่เราจะไปคุยด้วยเป็นช่างผมมืออาชีพมีร้านเป็นของตัวเองที่สำคัญนั่นก็คือมีตำแหน่งถึงแชมป์ผมโลกเลยล่ะครับ แต่ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นก็คือว่ากว่าที่เขาจะมาเป็นแชมป์ผมโลกโลกแรกที่เขาอยู่นั้นนะครับไม่เกี่ยวเนื่องกับผมเลยเพราะว่าเขาเป็นบุรุษไปรษณีย์ บุรุษไปรษณีย์ช่างผมโลกบุรุษไปรษณีย์ช่างไม่เกี่ยวกันเลยแต่เขาสามารถที่จะพลิกผันชีวิตของตัวเองได้ไปติดตามกันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่กับคนที่พลิกชีวิตอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ต้นว่าจากบุรุษไปรษณีย์วันนี้เขามีกิจการร้านผมเป็นของตัวเองและก่อนหน้านี้เขาเป็นอะไรเป็นแชมป์ผมโลกครับเราจะมาพบกับคุณธนงศักดิ์ทองน้อยสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ โอ้เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่แต่งตัวให้เกียรติกับรายการของผมมากเลยต้องบอกกับตัวเองว่าผมก็ไม่ได้แต่งตัวให้เกียรติรายการของผมเลย <laughs> วันนี้เราได้มาเจอตัวจริงนะฮะหล่อกว่าที่คิดนะเนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
<laughs> เอาล่ะครับเราทราบมาว่าคุณธนงศักดิ์เรียกศักดิ์เฉยๆเนาะ
โอเคครับ
คุณคุณศักดิ์เนี่ยเป็นเด็กเอาง่ายๆเลยเป็นเด็กต่างจังหวัดบ้านนอก
ที่สุดครับ
เรียนก็ ไม่ได้สูงอะไรมาก
ต้องครับ
แต่สามารถที่จะกลายมาเป็นแชมป์ผมโลกด้วยแต่ที่น่าทึ่งที่สุดก็คือพื้นฐานเนี่ย เคยดูถูกคนตัดผมเอาไว้
ก็ไม่เชิงครับก็เพียงเพียงแค่ว่าเรารู้สึกว่า มันเป็นอาชีพที่ไม่ค่อยน่าทำประมาณนั้น
เอาล่ะอยากให้คุณธนงศักดิ์เล่าพื้นเพชีวิตเดิมว่าเป็นคนที่ไหนอะไรยังไงให้ฟังหน่อย
เริ่มต้นเลยครับเป็นคนที่อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ บ้านซำขี้เหล็กอำเภอคุนหาร
ครับ
ครับผมครับเป็นบ้านที่มีทุเรียนเยอะที่สุดตอนนี้เลย
ทำไมถึงมีทุเรียนทุเรียนมีเยอะที่ศรีสะเกษที่ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย
อร่อยครับแล้วก็อร่อยมากก็ดีมากอันนี้ขายให้บ้านตัวเองก่อน
คือหมายถึงว่าตอนนี้คือคือปลูกขายด้วย
ถูกต้องครับ
เอามีสวนทุเรียน
ผมเนี่ยสำหรับส่วนตัวคือมีไม่ค่อยเยอะเพราะพี่ชายเป็นคนดูแลอยู่แต่ว่าในหมู่บ้านอะปลูกทุเรียนเป็นหลักเยอะมากกับยางกับยางพารา
อ๋อ เออนี่ผมโง่หรือว่าเพิ่งมีความรู้ใหม่เนี่ยว่าทุเรียนอย่างนี้เขาภาคอีสานเขาโด่งดังส่วนใหญ่จะได้ยินนนทบุรีทุเรียนนนท์ทุเรียนใต้
ถูกต้อง ระยอง
ครอบครัวทำอะไรครับ
ทำไร่ครับ
ทำไร่แต่นาเป็นเกษตรกร
ถูกต้องครับ
เติบโตมาจากอย่างนั้นเลย
เด็กๆก็คือเหมือนกับว่าไม่ค่อยได้ ไปเล่นเหมือนเพื่อนเพราะต้องช่วยพ่อเลี้ยงหมูพ่อมีโรงโรงสีเล็กๆเพื่อจะมีสีข้าวให้มีรำมีอะไรให้หมูเพื่อได้ขายหมูส่งลูกเรียน
ส่วนใหญ่เราเคยได้ยินก็คือขายควายส่งลูกแต่นี่ขายหมูส่งลูกเรียน
ใช่ครับ
คุณพ่อส่งลูกเรียนได้จนถึงชั้นอะไรครับ
พ่อส่งผมตอนเริ่มต้นคือจบจบม หกแล้วก็เริ่มเข้ามหาลัยที่ที่รามเพราะว่าการที่เรียนรามคือหนึ่งลุงเป็นข้าราชการตำรวจ
ครับ
เป็นนายเป็นนายตำรวจซึ่งเท่มากแกก็จะปลูกฝังว่าเฮ้ยใส่ชุดตำรวจแล้วเท่พี่ชายก็เป็นตำรวจนะทุกคนเป็นตำรวจหมดเลยเป็นรับราชการแล้วก็ต่างจังหวัดจะปลูกฝังว่ารับราชการจะดีมากก็เลยมุ่งตรงมาที่รามคำแหงเพื่อมาเรียนนิติศาสตร์ราม
อ๋อ
ประมาณนั้น
ก็คือมีจุดมุ่งหวังว่าจะเรียนที่นิติศาสตร์เพื่อที่จะไปสอบตำรวจว่างั้น
ถูกต้องครับ
แต่ในระหว่างทางนั้นเนี่ยคุณพี่ชายเนี่ยเหมือนเป็นไอดอลเรื่องความขยันถูกไหม
ถูกต้องครับเพราะพี่ชายนี้เป็นคนที่พูดง่ายๆว่าคือเรียนหนังสือไม่ไม่ค่อยเก่งแต่ว่ามีความขยันสูงมากแม่กลัวลูกไม่มีงานทำก็เลยให้ไปเรียนตัดผมตามพวกวิชาชีพมาฝึกที่หมู่บ้านก็เรียนตัดผมไว้
ครับ อืม แม่กลัวว่าลูกอะเรียนไปก็จะไม่ได้ทำอะไร
ถูกต้อง
นี่ก็คือให้พี่ชายไปเรียน
ถูกต้อง
ไม่ใช่เราใช่ไหม
พี่ชายตอนนั้นก็เรียนมัธยมก็แกก็รับตัดผมไปด้วย
ครับ
เรียนไปด้วยก็มีเงินใช้ไปด้วย แล้วหลังๆแกสอบตำรวจติด แกก็เอาเงินเดือนให้แม่ให้แฟนแล้วก็แกก็ใช้เงินตัดผมแกกินเที่ยวของแกก็ถือว่าเฮ้ย โอเคนะเป็นอีกหนึ่งมุมมองว่าทำไมเขายังเขาถึงเขาถึงทำได้
นี่คือเรื่องจริงนะครับพี่ชายเรียนไม่ค่อยเก่งนะฮะอยู่ในระดับม สาม ไม่อ่านออกเขียนก็ยังตะกุกตะกักอยู่แต่ด้วยความขยัน
พยายามครับ
มุมานะพยายามจนสามารถสอบติดตำรวจได้
คนเราทุกวันนี้นอกจากความเก่งแล้วอ่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้คือความขยัน
แต่ได้ข่าวว่าก่อนที่เขาจะเป็นไอดอลของเราเคยล้อเขาจนร้องไห้ไม่ใช่เหรอ
ด้วยความเป็นเด็กครับพูดไม่คิดไง โหยแค่นี้ก็เขียนไม่ถูก
หมายถึงพี่เขียนหนังสือ
อ่าคือเขียนคำไม่ถูกแค่นี้ก็เขียนไม่ถูกพี่ชายพี่ชายรู้สึกน้อยไม่เคยกินเหล้ากินเหล้า
เครียดเลย
เครียด ใช่แบบน้อยแบบน้อยใจน้องชาย
ก็ทำให้เราไปง้อไหมหรือยังไง
ก็ปกติครับก็เป็นพี่ก็คือด้วยความที่พี่เขารักน้องมากอยู่แล้ว
อ่า
ก็จะเฉยๆไม่ค่อยมีอะไรมาก
พอเรียนจบม หก เข้ามาเรียนต่อมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ครับผม
ช่วงนั้นได้ข่าวว่านอกจากเรียนแล้วก็ทำงานไปด้วย
น้าเปิดร้านติดตั้งซ่อมแอร์อยู่
อืม
แล้วก็เอาเสาร์อาทิตย์อ่ะ ไปรับจ้างซ่อมอ่าล้างแอร์หิ้วกระป๋องกระแป๋งเปิดน้ำปิดน้ำช่วยน้า
ครับ
มาช่วงระยะเวลาหนึ่งปุ๊บเริ่มขึ้นจะขึ้นปีสองพ่อป่วยเป็นมะเร็งพอดีแม่เอ๊ะทำไมพ่อดูเหลืองๆก็เลยพาพ่อไปส่งโรงพยาบาล เสร็จแล้วหมอตรวจว่าเป็นมะเร็งท่อน้ำเหลืองต่อมตามน้ำเหลือง
ครับ
แล้วก็ทรุดไม่นานครับประมาณหกเดือน
แล้วทำยังไงครับ เมื่อไม่มีคุณพ่อแล้ว
แล้วก็ มีคุณพ่อก็ จากสมัยก่อนที่ มีโรงสีข้าวใช่ไหมครับจะมีเครื่องเป็นเครื่องเหมือนเครื่องยนต์เหมือนเครื่องคูโบต้าต้องติดด้วยมือหมุนหมุนหมุนแต่ก่อนทำไม่ได้
อืม
จะทำก็อุ้ยไม่เอาพ่อทำไม่ได้ไม่ทำ แต่เมื่อมีพ่อปุ๊บหมูก็มีอยู่เต็มคอกเลยเพราะตอนที่พ่อไปคือหมูมันมีอยู่สามสิบกว่าตัวสีข้าวจะได้ก็ต่อเมื่อติดเครื่องได้ก่อน
อืม
ก็หมุนติดเครื่องหมุนหมุนจนแบบร้องไห้ไปด้วยอะ ตอนพ่ออยู่เราไม่ทำอ่ะ
ไม่มีพ่อยังไงเราต้องทำ
ต้องทำ
นั่นหมายถึงว่าเราก็ต้องเปลี่ยนจากคนที่คอยขอตังค์
ถูกต้อง
มาเป็นคนหาตังค์แทนแล้วแล้วการเรียนที่รามยังเรียนอยู่ไหมอ่ะ
ถูกต้องครับ ตอนนั้นที่รามก็เรียนกับเรียนก็อ่านหนังสืออ่านหนังสือแล้วก็ถึงเวลาก็ก็ขึ้นขึ้นมาสอบจนช่วงหนึ่งพี่ชาย
อ๋อ
เป็นตำรวจย้ายจากที่ระนองเข้ามาอยู่ที่ศรีสะเกษที่อำเภอใกล้บ้าน
ฮะ
ก็ขึ้นมาเรียนใหม่
ใช้เวลาช่วงนั้นนานไหมครับที่ที่
ประมาณประมาณปีหนึ่งครับ
ปีหนึ่งเต็มๆ
ใช่เห็นหมูก็ร้องไห้ฝนตกก็ร้องไห้
คือไอตอนพ่ออยู่ก็รักสบายไม่ทำพอไม่มีพ่อต้องทำทุกอย่างเลย
<laughs> ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้อง
อ่ะ ต้องทำอะไรกับมันมั่งอ่ะ
หมูต้องเริ่มตั้งแต่ จริงๆถ้าป่วยก็ต้องฉีดยาต้องจับหมูให้อยู่ตัวใหญ่ๆครับไปฉีดยาทำคลอดเองฉีดยาเองทำทุกยังไงก็ได้เพื่อให้หมูล็อตเนี้ยขายให้ได้
พอกลับเข้ามาเรียนต่อพี่ชายทำงานแทนส่งเสียเราหรือยังไง
เริ่มต้นแรกๆคือพี่ชายก็ส่งเราในในช่วงหนึ่งเราคิดว่าเขาหาตังค์กันแล้วเราเอามาใช้ด้วยแทนที่พี่ชายจะพอใช้กับไม่พอใช้เรา หาเงินทำงานเองดีกว่าช่วงนั้นก็มาทำงานห้างคาฟูตั้งแต่ห้างห้างยังไม่เปิดเลยครับก็เป็น เหมือนกับว่าพนักงานเติมของอะเติมสินค้า
ในเชลฟ์หมดก็มาเติมมาเติมมาเติมคือหน้าที่ของเรา
ถูกต้องถูกต้อง ก็หลังจากนั้นมาข้ามมาอีกนิดนึงปุ๊บรีนะทำงานอยู่ที่บริษัทไปรษณีย์ไทยเป็นลูกจ้างรายวัน เป็นพนักงานส่งจดหมายวันละประมาณสองร้อย สองร้อยกว่าบาทแต่ว่าหลักๆคือเราต้องมีมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเอง
ถ้าคุณจะเป็นบุรุษไปรษณีย์คุณต้องมีมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
ถูกต้องเขาจ้างเหมาคุณมาเลยว่าวันหนึ่งคุณมาพร้อมรถ
เริ่มเป็นบุรุษไปรษณีย์นี้ยากไหมมันไม่ใช่สายเราแล้วมาจากต่างจังหวัดจะรู้ช่องทางไปนู่นไปนี่
ยากมากครับต้องจำบ้านเลขที่ได้ได้ทุกหลังและหลังไหนเรียงหลังก่อนหลังด้วยเสร็จแล้วต้องจำนามสกุลของแต่ละบ้านให้ได้ถ้าจดหมายบางบ้านลงที่อยู่ผิดแต่นามสกุลถูกก็ต้องมาเช็คว่าคือใคร ยากมาก
นอกจากจำทางแล้วจำชื่อคนจำเลขที่บ้านจำนามสกุลอีก
ครับผม
จากบุรุษไปรษณีย์มันไปตัดผมได้ยังไง โอ้โห เรื่องราวของคุณธนงศักดิ์นี่มันเหลือเกินนะครับ น่าติดตามช่วงนี้ เบรกกันสักครู่หนึ่งก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอเรื่องราวของคุณธนงศักดิ์อีกครั้งหนึ่งครับ จากบุรุษไปรษณีย์มันไปตัดผมได้ยังไง
คือตอนที่ผมทำงานเนี่ยเขายังไม่แปรรูปเป็นบริษัทไปรษณีย์ไทยใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วเนี่ยเริ่มทำได้สักพักหนึ่งเพิ่งเริ่มทำเองคำสั่งบอกว่าจะแปรรูปเป็นบริษัทไปรษณีย์ไทยแล้วก็จะปรับเปลี่ยน รายวันมาเป็นเงินเดือนให้แต่แล้วก็เอาสวัสดิการมาให้คำนวณแล้วว่ารายรับรายจ่ายค่าเทอมเรียนค่าค่าหนังสือค่างวดรถค่าเช่าห้องที่ต้องใช้อยู่เมื่อเขาปรับลดค่าเงินเดือนพนักงานใหม่เนี่ยไม่พอแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม
นั่นหมายความว่าก่อนที่จะแปรรูปเงินรายวันที่เราทำอยู่เนี่ยสามารถที่จะหล่อเลี้ยงเราทั้งเรียนทั้งอยู่ได้
ถูกต้องครับ ถูกต้อง
เช่าอพาร์ตเมนต์ด้วยใช่ไหมเมื่อไม่จ้างเป็นรายวันปรับเป็นเงินเดือนก็คือเป็นฐานเงินเดือนโดยจากวุฒิความรู้ของเรา
ใช่ครับ ครับผม
ก็เท่ากับว่าเงินลดลง
ถูกต้อง
อยู่ไม่ได้ ฟ้าประทานปัญหามาให้อีกแล้ว
ก็เรามองแล้วว่าถ้าเขาปรับแปรรูปในช่วงนี้ถ้าเราไม่ทำอะไรก่อนล่วงหน้าเลยเราจะไม่มีเงินสำรองเลยก็เลยตอนแรกคิดว่าเอ๊ะทำอะไรดีส่งพิซซ่า เค เอฟ ซี แม่ก็เป็นห่วงแม่บอกว่ามีงานอะไรที่อยู่กับบ้านแล้วได้ตังค์ปะก็เลยแบบปิ๊ง พี่ชายครับ
ปิ๊ง ภาพที่เราเห็นมาโดยตลอดคือพี่ชายตัดผมอยู่กับบ้านได้ตังค์
ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
เงินเดือนข้าราชการตำรวจให้ลูกให้เมียใช้
ถูกต้อง
แต่เอาเงินตัดผมมาใช้มากินปิ๊งเลย
ปิ๊งเลยครับก็เลยปิ๊ง
แล้วเริ่มเริ่มยังไงครับ
ก็เริ่มต้นไปเรียนตัดผมชายที่วัดธรรมมงคลครับภาคค่ำเพราะผมทำงานเลิกประมาณบ่ายสามสี่โมงส่งจดหมายเสร็จ ห้าหกโมงถึงทุ่มหนึ่งมีมีเวลาว่าง เรียนของศูนย์ฝึกวิชาชีพต้องมีอุปกรณ์เองแต่เรียนฟรี
อืม
แต่ผมเองก็ไม่มีไม่มีตังค์ซื้ออุปกรณ์เพราะเงินก็ยังไม่ค่อยพอใช้ยืมเพื่อนมา
ยืมเพื่อนอุปกรณ์ก็ยืมเพื่อน
ใช่ครับสอง ยืมตังค์เพื่อนมาซื้ออุปกรณ์
ไม่มีตังค์ขนาดต้องไปยืมตังค์เพื่อนมาซื้อปัตเตอร์เลียนเพื่อไปเรียน
เพื่อเรียนตัดตัดผมชายตอนนั้นก็ตอนเรียนก็ไม่ค่อยเก่ง ก็ไม่ค่อยได้ เกิดความรู้สึกว่าทำไมคนอื่นเขาทำได้แล้วเราถึงทำไม่ได้เพราะอะไร แต่เกิดปิ๊งไอเดียว่า ตอนที่เราเรียนหนังสือเราอ่านหนังสือรอบเดียวจำไม่ค่อยได้
ครับ อืม
อ่านสามรอบสอบได้ดีมาก ก็เลยทำอะไรให้มันมากขึ้นกว่าเดิม
ทำอะไรซ้ำๆบ่อยๆเดี๋ยวก็จะเชี่ยวชาญเอง
ครับผม ต้องครับ
หลังจากนั้นเนี่ยมันก้าวหน้าไปยังไง
ก้าวหน้าตรงที่เมื่อเราเริ่มตัดเป็นเสร็จแล้ว
ครับ
แล้วก็ไปรับจ็อบที่ที่ไปรษณีย์เอาเพื่อนเป็นหน่วยลงยาเอาพี่ๆเป็นหน่วยลงยา
อืม
เริ่มจากตัดฟรีก่อนครับตัดฟรี
ฟรีโปรโมชั่นแรกคือตัดฟรี
อ่า ถูกต้อง
อ่า
ตัดฟรีเสร็จปุ๊บ ก็จะมีรุ่นพี่คนหนึ่งแกชื่อพี่คอมมอนพี่มาเล่นไงพี่มอน
Come on ชื่อภาษาอังกฤษมานี่อะไรนะอ่าพี่พี่ม่อน
พี่มอนพี่มอน แกเป็นคนที่น่ารักมากเป็นพี่ที่น่ารักมากเป็นพี่ที่ให้โอกาสเวลาไปเรียนตัดผมก็ถ้าไปเรียนพิเศษต้องไปเรียน take course ไปวันหนึ่งก็ฝากแกส่งจดหมายให้ซึ่งจริงๆแกส่งจดหมายเสร็จประมาณบ่ายสามโมง
ครับ
เอาของเราไปส่งต่อเสร็จประมาณห้าโมงหกโมงเกือบทุ่มหนึ่งถึงจะส่งจดหมายเสร็จ
งานของเขาพี่ม่อนเนี่ยเสร็จแล้ว
อ่าแต่เราต้องส่งงานให้เราต่อ
เพื่อที่ให้เราไปเรียน
ไปเรียนใช่
โอ
น่ารั้กมากคนเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ยก็หลังจากนั้นมาปุ๊บเริ่มตัดผมคนนี้แหละครับเป็นหัวเป็นหัวเรือใหญ่
ฮะ
เป็นนายหน้าค้าการตัดผม ใครซื้อน้ำส้มก่อนได้ตัดก่อน
ใครซื้อน้ำส้มมาเส้นช่างได้ตัดก่อน
ไม่เส้นเส้นคนจัดคิวได้ตัดก่อนอ่าได้ตัดตัดได้ตัดก่อน
อ๋อเส้นพี่ม่อนเอง อ่าอ่า
สักพักคนเริ่มเยอะขึ้นเฮ้ยยี่สิบบาทตัดก่อน
อ่าใครลงเงินตัดก่อนเลยอ่า
อ่า อ่า ประมาณนั้นก็เรื่อยๆก็หลังจากยี่สิบเป็นสี่สิบเป็นห้าสิบพี่บางคนหัวหน้าที่น่ารักก็ให้มาทีละห้าสิบสี่สิบบางทีก็ให้ตังค์มาด้วยแล้วก็เป็นเงินค่าขนมประมาณสักสามร้อยสี่ร้อยต่อต่ออาทิตย์ในการในการทำงาน
นั่นคือกิจการเริ่มการเป็นช่างตัดผมด้านหลังไปรษณีย์เนี่ยคือก้าวแรก
ถูกต้อง ก้าวแรก
และก้าวต่อไป
ก้าวต่อไปก็เริ่มเป็นละก็เริ่มไปสมัครงานกับร้านเพื่อน barber ตัดผมหัวละสี่สิบบาท แบ่งห้าสิบห้าสิบ ด้วยหัวละยี่สิบถ้าเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์เลิกงานเสร็จบ่ายสามเข้าร้านสี่โมงถึง สองทุ่มก็ได้ประมาณสักสองหัวสามหัวหกสิบบาทต่อวัน
เฉลี่ยหกสิบ
ก็ได้ค่าขนมไปนะเป็นค่าเป็นค่าขนมเป็นค่าน้ำมันไปทำงานเป็นค่าข้าวเสร็จแล้วเนี่ยถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็ได้ประมาณสักสองร้อยสามร้อยแต่ก็คือยืนตั้งแต่เช้าเย็นๆเลย
อืม อืม ยืนขาแข็งเลยว่างั้นกว่าจะได้สองร้อย
ใช่ ถูกต้องแต่ก็มีอีกหนึ่งจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับมีผู้ชายคนหนึ่งมาตัดผมผมยาวมากประมาณ บัก
ฮะ
บอกเล็มปลายเครียดเลย
เล็มปลายผม
อ่าเพราะ
แต่เครียด
เพราะว่าเรียนแต่ตัดดัดเลี่ยนอ่ะไม่เคยเรียนจัดกรรไกรที่แบบตัดผมยาวกำลังเริ่มตัดลูกค้าบอกว่าน้องพอเหอะถ้าตัดไม่เป็นไม่เป็นไร ลูกค้าลุกลุกเดินเลยลูกใจหาย โอ้จะทำยังไงดีวะ
เหมือนกับเทพเจ้าส่งโจทย์ใหม่มาให้
ถูกต้อง แล้วก็เลยมานั่งนั่งเล่นรออยู่หน้าร้านเครียดร้านข้างๆมีร้านซาลอน พี่สองคนนั่งกินส้มตำอยู่ เมาส์กันอยู่ โอ้โหทำสีหัวหนึ่งหกร้อยบาทกูอยู่ได้แล้วเนี่ยไม่ต้องหาลูกค้าเพิ่มแล้ว
หูผึ่งเลย
เฮ้ยทำสีหัวเดียวได้หกร้อยเหรอ
ยืนทั้งวันได้แค่สองร้อย
สองร้อยเออสักพักเริ่มตีซีแล้วร้านข้างๆพี่ครับสวัสดีครับ ซื้อขนมก็ไปฝากนู่นเนี่ยเริ่มตีซีเสร็จแล้วพี่เรียนตัดผมหญิงที่ไหนเหรอครับหญิงต้องเรียนอะไรยังไงบ้างเรียนซอยยากไหมครับ
อ่า
อุ้ยน้องไปเลยที่นี่เรียนฟรีไม่เสียตังค์โรงเรียนฝึกอาชีพคลองเตยอาจารย์สอนดีมาก ปิ้งโอเค ไปสมัครรูปหนึ่งใบ แล้วก็ไปสมัครพร้อมกัน สมัครเสร็จปุ๊บกลับมาไม่ไปเรียน
เพราะว่า
อาย
อายทำไมฮะก็ไปเรียนตัดผมก็ไปเรียนเรียนซาลอนอายทำไม
คือ คือ เข้าใจไหมครับว่าหนึ่ง image คืออยากเป็นนายตำรวจเท่ๆแล้วเราเห็นเราเห็นช่างตัดผมที่บ้านบ้านนอกหรือว่าต่างจังหวัดเป็นคือหนึ่งไม่ได้เรียนไม่ค่อยมีอาชีพ
อ๋อ
เปิดร้านตัดผมที่บ้านซะส่วนใหญ่ทำให้เรารู้สึกว่าอาชีพช่างตัดผมเป็นอาชีพที่ทุกคนไม่ให้การยอมรับ
อืม
รอบสองไปลงใหม่ก็ไม่ไปเรียน อายมาก และรอบสามไปลงใหม่ แต่รอบเนี้ยไปเรียนจริง ๆ เพราะถึงบางอ้อว่า ถ้าคุณไม่มีเงินกินข้าวอ่ะ คนที่คุณอาย คนที่คุณเกรงใจ เขาไม่ได้ช่วยคุณเลยสักบาท
อ่ะเอาละตัดสินใจที่จะไปเรียนแล้วมันเริ่มต้นเรียนยากไหมฮะซาลอนพวกเนี้ย
ยากไหม ยากที่เราไม่เปิดใจ เราไปเพราะเราแค่อยากเรียนตัดผม
อยากแค่มีตังค์เพิ่ม
ใช่
แต่ไม่ยอมเปิดใจรับว่า
มันมีเรียนสระไดร์เกล้าแต่งหน้าดัดมันเยอะมาก มันไม่ใช่ทางที่เราอยากจะไปอ่ะ แต่สุดท้ายคืออาจารย์บอกว่า ถ้าเธอเรียนอ่ะเธอต้องเรียนให้หมด ก็เลยโอเคงั้นเริ่มที่จะเรียนเรียนรู้ แบ่งผมติดกิ๊บเฉยๆครับ ใช้เวลาสามวัน ผมติดกิ๊บง่ายๆ ที่คนอื่นเขาว่าง่ายมากอ่ะ เราใช้เวลาตั้งสามวัน
แล้วคนอื่นเขาทำกี่วันได้ล่ะ
ครึ่งวันก็ได้ละ
ครึ่งวันก็ได้แต่ที่สามวัน
สามวัน ก็เลยบอกว่า ถ้ายังแบ่งไม่ได้ ติดกิ๊บไม่เป็นจะจะไม่ขึ้นอย่างอื่นเลย เราอ่ะคิดว่าถ้าเราแค่พื้นฐานเรายังไปไม่ได้ อย่างอื่นก็จะหวังว่าจะไปได้
อ๋อ
เริ่มต้นต้องเก็บให้หมดก่อน ต้องเก็บเริ่มต้นให้ได้ จากที่วันหนึ่งเราไปเรียนตอนห้าโมงเย็นถึงสองทุ่ม ก็เริ่มไปเรียนตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสามเสร็จงานเลิกเข้าโรงเรียนเลย ไปแบ่งผมไปนู่นไปนี่ก่อนเลย เพื่อที่จะให้เป็นเร็ว
ก็คือเข้าสู่สูตรเดิมคือทำให้มากเข้าไว้
ถูกต้อง
พอเรียนจบมันมีการแข่งขันทำผม
ถูกต้องครับ
คือระดับกรุงเทพมหานคร
ถูกต้องครับ คือเหมือนว่าเป็นการแข่งวัดคุณภาพของกลุ่มโรงเรียน
ไปลงแข่ง
ลงแข่ง
ได้อันดับสอง
อันดับสองครับ
นี่ถือเป็นรางวัลแรกเลยป่ะครับ
มาได้ในชีวิต
อ่าหลังจากที่ได้ตำแหน่งรองอันดับสองมันมีขั้นตอนหรือมี step หรือมีการก้าวไปยังไงจนถึงไปคว้าถ้วยช่างผมระดับโลกได้
ด้วยความที่เราจบจากโรงเรียนฝึกอาชีพคลองเตยใช่ไหมครับ แล้วก็มีอาจารย์
ครับ
ที่สอนคืออาจารย์ จิราพรศรีหมาน
ครับ
คนนี้จะคอยติดตามเราอยู่ตลอดเวลา
ครับ
ว่ามีงานแข่งที่ไหน สักลงแข่งไหมอ่ะมีแข่งที่นี่สักลงแข่งไหมอยู่เรื่อยๆจนครั้งหนึ่งเป็นการแข่งช่างใหม่อยู่ที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงคนที่ลงแข่งต้องเป็นช่างใหม่หรือเป็นรุ่นนักเรียนเท่านั้นคือเหมือนว่าเป็นการให้โอกาสเด็กใหม่ที่เริ่มมาเป็นช่างทำผมแล้วมาแข่งกัน
ช่างใหม่
ก็ได้รางวัลอันดับหนึ่งด้วยความที่ว่าเราเพิ่งจบใหม่เรายังไม่เก่งเลยอ่ะ มันได้อันดับหนึ่งมาได้ไงวะเงี้ย
สงสัยตัวเอง
สงสัยตัวเอง
อ่า
อีกหนึ่งเวทีของอีกหนึ่งแบรนด์เขาจะจัดประกวดอีก
อืม
แข่งใหม่ได้อันดับสอง
ได้อันดับสอง
ก็ถือว่าเอ้ยโอเคนะเพราะว่าอันดับหนึ่งเป็นของเทรนเนอร์ชื่อดัง
อืม
ที่เราติดตามผลงานเขาอยู่แล้วก็เอ้ยโอเค เราทำได้
แสดงว่า หลังๆเริ่มแข่งในระดับค่อนข้าง turn pro แล้ว
ถูกต้องครับเวทีไหนก็คือมีเวทีระดับประเทศที่ใหญ่ขึ้นแต่ละสมาคมแข่งจัด แล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มแบบเป็นแบบมีแบบ ภาคพื้นใกล้บ้านเราเมื่อเมื่อแข่งระดับประเทศจริงๆอะครับ มันก็ไม่ไม่ได้แชมป์เพราะว่าคนที่เก่งจะมีเยอะมากแต่ละคนมีเทรนเนอร์แต่ละคนมีอาอาจารย์แต่ละคนช่วยออกแบบเสื้อผ้าหน้าผมทรงผมเตรียมทุกอย่างให้พร้อมขึ้นขึ้นแข่งเลยอะแต่เราเองต้องแบบ ได้แค่ชมเชยติดหนึ่งในสิบ หรือติดอันดับเล็กๆเรื่อยๆจนวันหนึงถึงบางอ้อว่าเฮ้ยเราแข่งยังไงเราเราก็ไม่ชนะละ เริ่มต้นใหม่ดีกว่าไปเรียนรู้เขาว่าเขาทำผมกันยังไงก่อนขึ้นแข่ง เขาเริ่มแบ่งผมยังไงเขาเริ่มทำสีมายังไงก่อนขึ้นแข่งแต่งหน้ายังไงเก็บประสบการณ์ก่อน แล้วเมื่อมีประสบการณ์ปุ๊บเราก็มาเรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้เสร็จไม่ได้โทรถามเทรนเนอร์ว่า รับ train เท่าไหร่ครับ สองหมื่นสามหมื่น มีตังแข่งอยู่สามพัน
ต้องบริหารเงิน สามพัน เพื่อที่จะให้ได้ทีมออกมาทำยังไงครับเงิน สามพัน กับเงิน สามหมื่น ของเขาเนี่ย
เริ่มต้นเลยแต่ก่อนก็ ไปหาซื้อเสื้อผ้ามาเย็บนู่นเย็บนี่เพื่อให้มีความเก๋ขึ้นก็ได้โรงเรียนฝึกอาชีพคลองเตยเป็นที่ปรึกษาช่วยอ่ะเย็บแบบนี้นะทำแบบนี้นะนางแบบหาคนที่รู้จัก ไม่ต้องจ้างแต่ให้ดูดีหน่อยให้สวยหน่อยแข่งเรื่อยๆเริ่มได้รางวัลติดรางวัลหนึ่งในห้ามาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนวันหนึ่งถึงบางอ้อแล้วว่า
อืม
ถ้าเราไม่ลงไม่ไม่ไม่ลงทุนเยอะก็ก็ไม่มีทางได้
ต้องลงทุนมากกว่านี้
ใช่ครับแต่ในช่วงที่ลงทุนมากคือเป็นช่วงที่ตัดสินใจลาออกจากงานประจำถ้างานไปรษณีย์ให้เงินเดือนอยู่เท่านี้เรทเท่านี้ที่คุณพออยู่ได้แต่คุณเปิดร้านครึ่งเดือนคุณได้มากกว่าเงินเงินเงินไปรษณีย์ละ คิดเอาว่าจะเอาเงินหรือจะเอาเอาเอาสวัสดิการ
นั่นจริงๆลึกๆในใจรักงานไปรษณีย์
ใช่
นั่นคืองานที่เรารัก
เพราะ เพราะว่าจริงๆเหมือนกับว่ามันคือ image มันคือภาพลักษณ์ว่าทำงานไปรษณีย์ดูดีเนาะเป็นแบบมีเป็นมันมีสวัสดิการมีค่ารักษาพยาบาลมีอะไรให้ด้วย
อ๋อ ครับ หลังจากการลาออกจากการเป็นบุรุษไปรษณีย์นะครับ คุณธนงศักดิ์ก็เปิดร้านเล็กๆอยู่ในซอยลึกๆ เอาใต้ถุนแฟลตเนี่ยแหละครับเป็นร้าน กิจการก็ดีวันดีคืนจนสามารถเปิดร้านริมถนนใหญ่ได้ เปิดร้านของตัวเองอยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับ แต่แล้วเขาก็ได้ทำงานกับแบรนด์ผมชื่อดังแบรนด์หนึ่งครับ
เลยได้โอกาสจากแบรนด์ D-Cash ครับ
ดี Cash นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็มีผลิตภัณฑ์มากมาย
ใช่ครับครับ เป็นแบรนด์ที่น่ารักที่สุด
ครับ
เพราะว่าเขาให้โอกาสว่าวันนั้นเป็นวันที่ เขามีการแบบว่าใช้อุปกรณ์ทำผม แล้วก็เอาแชมป์แต่ละคนขึ้นมาโชว์บนเวทีที่พารากอน เรารู้สึกว่าอุ้ยเราได้ขึ้นไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งในโชว์ ก็เลยรู้สึกดี D-Cash คือโรงเรียนของเรา จะได้เรียนรู้เรื่อง Product เรียนรู้เรื่องการทำสี เรียนรู้เรื่องการตัดซอย เรียนรู้เรื่องการเซ็ตผม เพราะว่าถ้าคุณจะไปเรียนจากที่อื่น คุณต้องไปเสียเงินเป็นคอร์ส เป็นคอร์ส เป็นคอร์สเรียน ถ้าคุณไปทำงานที่นั่น
อืม
คุณน่าจะได้เรียนรู้อะไรที่มากขึ้นกว่าเดิมด้วย
ก็เลยตัดสินใจทำ
ทำทำงาน
ในตำแหน่งอะไรครับ
technician ครับ
Technician
หลักๆคือคือผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ในการแนะนำสินค้าในการสอนต่างๆ
เท่ากับว่า ดี แคช เป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่ทำให้เราพัฒนาฝีมือแล้วก็ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับผมมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับ เพราะนายคุณณรงค์ศรีกันทองครับ เป็นคนที่ให้โอกาส เป็นนายที่น่ารักมาก ให้โอกาสตั้งแต่เริ่มต้น เริ่มต้นโชว์ครั้งแรก ให้ผมโชว์บนเวที ก็สามารถโชว์ผ่านไปได้ด้วยดี
และที่ ดี Cash นี่เองนะครับ เหมือนเป็นฐานกำลังส่งเสริมให้กับคุณธนงศักดิ์ได้ไปแข่งขันออกแบบทรงผมยังที่ต่างๆครับ
เวทีแรกได้แชมป์ประเทศไทย แล้วก็ได้รองแชมป์ผมชายรองแชมป์ผมหญิง ได้ได้ได้สองรางวัลสองถ้วย แล้วก็เป็นตัวแทนประเทศไทยไปแข่งผมที่เยอรมัน ได้รองแชมป์ประเภททีมครับ แต่จริงๆการแข่งผมในเมืองนอก ถ้าการเตรียมตัวที่ไม่พร้อม หรือว่าทุนที่น้อย โอกาสสู้ก็ยากมาก
เราเป็นคนไทยกลุ่มเล็กๆ ตังค์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นชาวต่างชาติโอ้โหแน่นอนที่สุด
ใช่
production เขาก็ต้องเงินเยอะ
หรือว่าเจ้าภาพก็จะมีความพร้อมมากกว่าเรา
แล้วสุดท้ายเนี่ยมันไปเป็นแชมป์ผมโลกที่ไหนครับ
แล้วอีกประมาณสักสองปีเขาจะเวียนกันจัดเหมือนประกวดนางงาม เวียนแต่ละประเทศเวียนไปเวียนไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วมาถึงไทยเป็นเจ้าภาพพอดี
ครับ
ก็เลยขอนายอีกรอบหนึ่งลงแข่ง แต่ในมุมมองของการแข่งครั้งนี้คือกดดันสูงมาก เราเป็นอาจารย์ละ
ครับ
คนรู้จักทั่วประเทศละ
อืม
แต่ถ้าเราทำอะไรที่ไม่ดี พลาดนักเรียนชนะ มันคือความกดดันที่ว่าโหมัน
อืม
ถ้ามองมุมนึงก็คือเสียหน้า
อืม อืม
แต่เราก็มองมองมองมุมบวกว่า คนเราอ่ะ มันไม่มีใครเก่งที่สุดหรอก
อืม
แค่เราคิดว่าเอาเอางานเราไปโชว์ก็พอละ อย่าคิดอะไรมาก
อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่มีใครเก่ง ไม่มีใครมีความสามารถเกินใคร ต่อให้คุณเป็นอาจารย์คุณก็คือวันหนึ่งคุณก็มีความรู้มากขึ้นมาเช่นเดียวกัน ก็เลยโอเคลองลองดู
ครับ
ก็ได้รางวัลแชมป์ผมโลกจากเวที ที่เมืองไทยจัดเป็นเป็นเจ้าภาพ
และนี่คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของคุณธนงศักดิ์ครับ ซึ่งจริงๆมีมากกว่านี้ครับ รู้สึกยังไงกับรางวัลที่ได้ครั้งนั้นครับ
มันเป็นความฝันที่เราฝันมาทั้งชีวิตแล้วเราเราทำได้ รู้สึกประทับใจมากที่สุด เพราะมันคือฝันที่เราฝันมามาตลอดเวลา เสร็จแล้วเนี่ยในความฝันที่เราได้มาเนี่ย มันได้มาด้วยอุปสรรคหลาย ๆ อย่าง จนให้ถึงได้รางวัลมา มันก็รู้สึกว่า มันคือที่สุดของเราแล้วที่เราฝันไว้ตั้งตั้งเป้าไว้
ก็เลยทำให้เรามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น หลังจากที่รู้จักอยู่แล้วในวงการผมนะฮะแล้วก็ผันตัวเองมาเปิดร้านชื่อร้านชื่ออะไรนะครับ
ครับผม High Creator Training and Salon ครับ
นอกจากที่จะเป็นซาลอนแล้วยังมีการสอนทำผมอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ สมัยก่อนเราทำสอนทำผมมาทั่วประเทศแล้ว แล้วก็มีนักเรียนที่ติดตามเราหรือว่ามีเพื่อนๆที่อยากจะเรียนกับเราเพิ่ม เราก็เลยว่าเอ้ยถ้าเราเปิดเป็นซาลอนอย่างเดียวมันจะเสียโอกาส แต่ถ้าเราเปิดเป็น training ด้วย มันก็จะได้เป็นการแชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์แล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ใหม่ๆให้กับช่างทำผมรุ่นใหม่ด้วย
เอ๊ะได้ทราบว่ากำลังจะมี The Review อะไรบางอย่างด้วย
อ๋อ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมรายการใหม่ล่าสุดเลยครับ ซึ่งเป็นการเหมือนกับว่าหลักๆที่มาที่ไปคือหนึ่งเราเองเป็นช่างทำผมสมัยก่อน
ครับ
เราไม่เคยรู้เลยว่า product นี้มันดียังไง ต้องใช้ยังไงแบบไหน แล้วเวลาที่เราไปสอนนักเรียนทั่วประเทศเนี่ย ต้องสอนวิธีการใช้งาน ต้องสอนใช้เจล ต้องใช้แบบนี้นะ บางคนเขายังไม่รู้จักวิธีการใช้หรือวิธีการเลือกใช้ product เลยว่าต้องเลือกใช้เพราะอะไร
อืม
ก็เลยเกิดไอเดียมาปุ๊บ ถ้าเราทำรีวิวเกี่ยวกับ product เส้นผม สีผม สปรงสเปรย์ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆที่ใช้ในการทำผมมาขึ้นมาปุ๊บ ลูกค้าทั่วไป บุคคลทั่วไปหรือว่าช่างทำผม ได้เลือกใช้ product ได้อย่างถูกต้องมากขึ้นกว่าเดิมด้วย แล้วก็ง่ายด้วยไม่ต้องไปลองผิดลองถูก ไม่ต้องไปเชื่อตามคนนู้นบอกคนนี้เล่า
คอยติดตามให้ดีเลยนะครับเป็นรีวิวที่เกิดขึ้นจากคนที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านผมโดยตรงมารีวิวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทำผมต่างๆน่าสนใจมากเลยติดตามได้ทาง
ครับผม
YouTube ใช่ไหมฮะโอเคนะเป็นรายการใน
YouTube ครับผมใช่ครับ YouTube ครับ
YouTube ที่จะเป็นรีวิวเกี่ยวเรื่องการทำผม
ครับผมครับ
นะครับวันนี้ขอขอบคุณมากครับที่ให้เกียรติกับรายการเล็กๆของเราได้มาสัมภาษณ์แล้วก็เรียนรู้เรื่องชีวิตของคุณธนงศักดิ์นะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างนะครับเรื่องราวของคุณธนงศักดิ์น่าจะเป็นกำลังใจหรือแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนนะครับที่อยากจะทำอะไรอยากจะสร้างอะไรตามความฝันของตัวเองก็ลุกขึ้นมาทำเลยนะฮะอย่างเขาจากบุรุษไปรษณีย์กลายมาเป็นช่างผมมืออาชีพขนาดนี้ไม่ใช่เพราะโชคช่วยจริงๆใช่ไหมล่ะครับเพราะว่าความตั้งใจและความวิริยะอุตสาหะความขยันล้วนๆมีข่าวดีสำหรับใครที่ชมรายการมหะสะระตะถ้าเกิดว่าไปตัดผมที่ร้านของคุณธนงศักดิ์นะครับแล้วบอกว่าชมเรื่องราวของคุณธนงศักดิ์ผ่านรายการมหะสะระตะ รายการมหะสะระตะ ลดทันทีในเรื่องของการทำเคมีผม สิบเปอร์เซ็นต์ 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 วิธีง่ายๆนะครับที่ไปทำผมกับร้านคุณธนงศักดิ์นะครับแล้วก็ได้ลดราคาถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันโดยเฉพาะการทำเคมีสีผมจำให้ดีเรามีโค้ดนะครับนั่นก็คือดูรายการคุณธนงศักดิ์ผ่านรายการอะไรพิธีกรชื่ออะไรง่ายมากเลยรายการมหะสะระตะพิธีกรชื่อว่านายช้างใหญ่แค่นี้นะครับคุณก็สามารถที่จะได้ลดราคาการทำสีผม สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ร้านของคุณธนงศักดิ์เจอกันใหม่คราวหน้านะครับจะมีเรื่องราวอะไรติดตามให้ดีที่รายการมหะสะระตะกับผมพี่ช้างใหญ่ ใหญ่จริงๆนะวันนี้สวัสดีครับ เออ
เดี๋ยว
ผมสวยนะ